เรื่องสยองในห้องมืดเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในร้านอาหารแห่งหนึ่ง ตัวเจ้าของเรื่องมีชื่อว่าคุณกายครับ คุณกายเป็นผู้ชายวัยทำงานครับ ก็เพิ่งจบมาได้ไม่นานครับยังเป็นวัยรุ่นอยู่ ตัวเขาเนี่ย มีหน้าที่เป็นเหมือนผู้ช่วยเชฟครับ อยู่ในร้านอาหารแห่งนี้ซึ่งเป็นร้านอาหารที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ คุณกายบอกว่าในร้านเนี่ย ก็จะมีโซนที่แยกกันครับเป็นโซนไว้สำหรับต้อนรับลูกค้า เพื่อนั่งกินอาหารก็จะมีจำนวนโต๊ะเยอะเลยครับเป็นร้านกว้าง แล้วก็จะมีโซนสำหรับการปรุงอาหาร ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยคุณกายจะต้องทำอาหารเยอะมากครับคอยช่วยเหลือสนับสนุนเชฟ ที่เป็นพ่อครัวหลัก ก็จะมีการหั่นอะไรแบบนี้ครับ เสิร์ฟให้เชฟไปทำต่อปรุงรสชาติจากนั้นก็ให้พนักงานนำไปเสิร์ฟให้ กับลูกค้า ตั้งแต่เวลาเปิดร้าน จนถึงปิดร้านเนี่ยก็จะมีลูกค้าผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามาเรื่อยๆด้วยความที่เป็นร้านใหญ่ แล้วก็เป็นร้านที่ค่อนข้างจะขึ้นชื่อเลย ทำให้ในแต่ละวันเนี่ย ต้องทำอาหารกันเยอะมากๆเลยครับ ด้วยเหตุนี้ก็ จะต้องมีการใช้วัตถุดิบเยอะครับ ทางร้านก็จะมี ตู้ที่เป็น ไม่เชิงตู้เย็นครับ มันจะเป็นเหมือนห้องเก็บความเย็นเลยครับ ในแต่ละวันก็จะมีคนนำของสด วัตถุดิบต่างๆมาส่ง เพื่อใช้ในการเตรียมการประกอบอาหารในแต่ละวันจะมีค่อนข้างเยอะมากครับ คุณกายบอกไว้แบบนั้น จุดเริ่มต้นมันก็มาจากตัวตู้แช่เย็นเนี่ยแหละครับ ทุกวันก็เหมือนที่บอกครับจะมีคนนำของมาส่ง ผมขอบอกเป็นเวลาแบบนี้ครับ ตัวร้านเนี่ยจะมีการเปิดในช่วงเย็นครับ ตั้งแต่หกโมงไปไปจนถึงสี่ทุ่มประมาณนี้ครับพอเสร็จสี่ทุ่ม ก็จะมี คนเช็คสต็อกครับ ก็ดูว่าของมันเหลือเท่าไหร่ขาดเท่าไหร่แล้วจากนั้นก็แจ้งไปทางคนส่งอาหาร พอแจ้งไปทางคนส่งอาหารเสร็จคนส่งอาหารก็จะนำอาหารมาส่งในเช้าอีกวันหนึ่งครับ ส่งไว้ก็นำเข้าไปในตู้เย็นมีคนมารับครับจากนั้นก็ปิดร้าน รอถึงช่วงบ่ายๆบ่ายๆแบบเกือบเย็นนะครับก็จะมีเชฟมีผู้ช่วยเชฟที่จะเข้ามา แล้วก็มาเตรียมวัตถุดิบบางอย่างที่จะต้องใช้เวลาเตรียมก่อนเตรียมพวกน้ำซุปทำนู่นทำนี่รอเพื่อที่จะเปิดร้านครับ มันก็วนเวียนอยู่แบบนี้ครับ มานานแล้วครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเลย จนอยู่ๆก็ มีช่วงหนึ่งครับคุณกายเล่าให้ฟังว่า อยู่ๆมันเหมือนวัตถุดิบหายไปครับ จากตอนแรกเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรครับคิดว่าคนเช็คสต็อกเนี่ย เช็คไม่ดีหรือเปล่า ลืมดูวัตถุดิบบางอย่างหรือเปล่า พอถึงอีกวันหนึ่งเนี่ยมันก็เลยเกิดความไม่ไม่เพียงพอสำหรับลูกค้าครับ ก็ไม่ได้ มีปัญหาอะไรมากครับในตอนแรกก็แก้ปัญหากันไปเสิร์ฟเมนูอื่นแทน พอเริ่มนานเข้านานเข้าครับวัตถุดิบมันเริ่มหายไปครับ หายไปเยอะมาก บางวันมันเหมือนไม่พอที่จะ เตรียมอาหารให้ลูกค้าเลย ซึ่งก็มีการมาสอบถามกับคนเช็คสต็อกกับคนส่งของคนรับของพวกนี้นะครับเขาก็บอกว่าเขาก็ทำเหมือนเดิมเป็นกิจวัตรครับ คือทุกอย่างมันก็เรียบร้อยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับการเช็คสต็อกก็เป็นไปโดยปกติทุกอย่างคนมาส่งก็ส่งปกติคนรับก็ยืนยันว่ารับแล้วนำไปเข้าไว้ในตู้เย็นนี่แหละ ทางเจ้าของร้านครับก็เลยตัดสินใจว่าไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น งั้นขอติดกล้องวงจรปิดแล้วกัน ก็ติดกล้องวงจรปิดไปครับ ในวันแรกที่ติดกล้องวงจรปิดเนี่ย ก็ ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นครับทุกคนก็ทำงานขยันขันแข็งเหมือนเดิมคราวนี้มีการเช็คสต็อกอย่างดีของมาครบลูกค้าเข้าอ่ะเตรียมทำเสิร์ฟเตรียมทำเสิร์ฟวนเวียนจน เลิกงานกันไปครับสี่ทุ่มทุกคนก็เก็บข้าวเก็บของครับคนเช็คสต็อกก็เข้าไปเช็คสต็อกตามปกติ จากนั้นก็ list รายชื่อ ส่งไปให้คนส่งอาหารส่งวัตถุดิบ คนส่งวัตถุดิบ ก็ได้รับเสร็จปุ๊บ เช้าวันถัดมาครับ คนส่งวัตถุดิบเนี่ย ก็เอาของมาส่งที่ร้านครับเหมือนเดิม จากนั้นก็มีคนรับวัตถุดิบที่รออยู่เนี่ยรับเข้ามาแล้วนำไปจัดเรียงจนเรียบร้อยดี ทุกอย่างก็ผ่านไปครับจนถึงช่วงเวลาบ่าย พอเชฟ ผู้ช่วยเชฟหรือว่าคนครัวนะครับเหล่าคนครัว เข้ามาทำงานครับ เปิดตู้วัตถุดิบดู ของมันก็ยังคงร่อยหรอไปหายไปในบางส่วน เหมือนมันไม่ครบครับถ้ามันไม่ครบ บางอย่างขาดไป บางอย่างมันไม่พอเพียงมันก็สังเกตได้ครับคนมันทำงานมานานมากๆ เขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกละมันเกิดอะไรขึ้น แต่ณตอนนั้นครับมันก็ยังทำอะไรไม่ได้ก็เอาของเท่าที่มีเนี่ย ทำไปก่อน ก็ทำการ เตรียมวัตถุดิบ จนลูกค้าเริ่มเข้าร้านมาทำอาหารเสิร์ฟลูกค้าวนเวียนอย่างนี้ครับ จนจบ เวลาของร้านหมดเวลาของร้าน ปิดร้านเสร็จปุ๊บ เหล่าคนครัวครับก็มาประชุมกันโทรเรียกเจ้าของร้านมาคุยด้วย นัดพวกเด็กส่งอาหารส่งวัตถุดิบนะครับนัดพวกคนเช็คสต็อก นัดพวกคนรับสต็อกทุกคนเลยมาประชุมกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงมีเหตุการณ์แบบนี้ ทุกคนก็ยังยืนยันครับว่ามันเป็นเรื่องปกติทุกคนทำทุกอย่างเป็นไปตามปกติไม่มีปัญหาอะไรเลย เลยตัดสินใจกันว่าถ้าอย่างนั้นเราเปิดกล้องวงจรปิดเช็คดูเลยแล้วกัน ไหนๆก็ติดละ แต่หลังจากที่เช็คครับ มันก็ เห็นภาพในช่วงที่ คนส่งอาหารครับเอาอาหารมาส่ง คนรับอาหารก็รับอาหารครับ แล้วเอาเข้าไปในตู้แช่ ทุกอย่างมันก็ดูปกติครับของที่นำเข้าไปก็เห็นว่า มันก็ครบถ้วนครับตามที่ต้องการ แล้วคนที่เอา ของเข้าไปแช่เสร็จก็ปิดตู้แล้วก็ล็อกห้องครัวแล้วก็ออกไป ภาพมันก็เป็นไปตามปกติแล้วครับทุกคนก็งงมากว่าแล้วของมันหายไปได้ยังไง ด้วยความที่เป็นแบบนี้ครับผู้จัดการร้านก็ ไม่รู้จะพูดยังไงครับทุกคนก็ไม่รู้จะพูดไงก็เลยลองเปิดไปดูว่าในตู้แช่เนี่ยมันมีอะไรหรือเปล่ามันมีหนูมันมีแมวมันมีรูมีอะไรสัตว์อะไรที่มันจะขโมยอาหารขโมยวัตถุดิบพวกนี้ได้หรือเปล่า ก็เข้าไปค้นไปหาไปดูกันครับ สุดท้ายก็ไม่เจออะไรครับ จากนั้นทุกอย่างก็ผ่านไป วนเวียนอยู่อย่างนี้ครับอีกเกือบเป็นอาทิตย์ครับของก็ยังหายอยู่เสมอๆครับ จนตัวผู้จัดการเนี่ย อดไม่ไหวครับไม่รู้จริงๆว่าจะต้องทำไงตัดสินใจครับ ติดกล้องเพื่อดูในห้องที่เป็นห้องเหมือนตู้แช่นี่เลยครับ อยากจะรู้เลยครับว่ามันหายไปได้ยังไง จากนั้นก็พอเริ่มทำงานทุกอย่างเริ่มรันไปเหมือนเดิมครับ วันแรกที่ติดกล้องของก็ยังหายครับคราวนี้ทุกคนเลยนัดกันมาดูเลยว่า ของมันหายไปได้ยังไง พอมาเปิดกล้องดูครับ ปรากฏว่า มันมีคนครับ หรืออาจจะไม่ใช่คนนี่ไม่รู้เหมือนกันครับแต่เท่าที่คุณกายบอกคือ มันด้วยความที่ห้องแช่เนี่ยครับมันจะมีขนาดค่อนข้างค่อนข้างใหญ่นะครับมันจะเป็นชั้นชั้นชั้นต่างๆใช่ไหมครับแล้วก็จะมีตู้ตู้ตู้ พวกชั้นเนี่ยก็อาจจะไว้เก็บของที่หยิบใช้บ่อยครับพวกตู้ก็จะเป็นพวกของหมักของดองพวกซอสที่เก็บไว้ต่างหาก มันก็อยู่เรียงกันไปหมดครับ เยอะมากคุณกายบอกว่ามันจะมีคนครับ เดินออกมาจากตู้ แล้วมาหยิบของกินครับ สิ่งที่เขากินเนี่ยเขากินทั้งผักกินทั้งเนื้อ กินเนื้อแบบดิบๆเลยครับ กินเยอะมากหลายอย่างมากครับจนของมันร่อยหรอไปจนเหมือนเขาจะพอใจแล้ว เขาก็เดินกลับเข้าไป ในตู้ที่เขาอยู่ ทุกคนเห็นภาพแบบนั้นก็ช็อกครับ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เจ้าของร้านเลยตัดสินใจโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ครับให้มาตรวจสอบดูว่ามันเป็นไปได้ยังไงมันเกิดจากอะไร พอมีเจ้าหน้าที่มาถึงครับ ก็มาเปิดตัวห้องแช่เย็นนะครับแล้วก็ไล่ดูตามตู้ต่างๆเปิดตู้ที่เห็นในคลิป ก็ปรากฏว่า มันไม่มีใครอยู่ครับ แล้วพอเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ทุกคนก็พยายามหาคำตอบครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วคนคนนั้นเข้ามาจากไหน มาได้ไงเขาใช่คนจริงๆหรือเปล่า และหลังจากวันนั้นเองครับหลังจากช่วงที่เจ้าหน้าที่เข้ามาเนี่ย ก็ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกเลย คุณกายก็ยังบอกอีกว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ที่ว่าเขารู้ตัวว่ามีกล้องวงจรปิดและหนีออกไป เพราะว่าพวกตู้แช่อะไรแบบนี้ครับ มันจะเป็นลักษณะเหมือนสูญญากาศเหมือนมีตัวล็อกจากด้านนอกครับ ถ้ามันได้ปิดจากข้างนอกแล้วไม่มีทางที่จะเปิดจากด้านในได้แน่นอน แล้วก็ไม่ได้มีรูมีช่องให้หนีออกไปได้ครับ จนถึงทุกวันนี้ครับตัวคุณกายเองแม้ไม่ได้ทำงานอยู่ที่ร้านนี้แล้วนะครับ แต่ก็ยังมีความสงสัยครับรวมถึงเพื่อนๆเองครับ ก็ยังไม่มีใครรู้เลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือเหตุการณ์ที่ทุกคนได้เห็นเนี่ย มันมาจากไหนมีสาเหตุมาจากอะไรกันแน่ ใครอยากฟังเรื่องสยองแนวไหนมีคำแนะนำติชมอะไรก็คอมเมนต์ให้กันไว้ได้นะครับหรือใครมีเรื่องสยองอยากให้เราเล่าก็ส่งมาได้ที่ช่องทางที่ขึ้นอยู่ณตอนนี้ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้ากับเรื่องสยองในห้องมืด